สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพนิดาโตสมนีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองวันนี้นะคะเราจะมาเฉลยโจทย์เคมีกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเฉลยข้อสอบเคมีนะคะ เรื่องสารชีวโมเลกุลค่ะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่า สบู่สามารถกำจัดสิ่งสกปรกได้ สบู่หรือเกลือของกรดไขมันนั้นประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนที่มีขั้ว ซึ่งเป็นส่วนที่ชอบน้ำ คือหมู่โซเดียมคาร์บอกซิเลต และส่วนที่ไม่มีขั้ว ซึ่งไม่ชอบน้ำ คือส่วนของไฮโดรคาร์บอนค่ะ โดยเมื่อละลายในน้ำจะรวมตัวกัน โดยหันส่วนที่ชอบน้ำไว้ด้านนอกของโมเลกุล และเก็บส่วนที่ไม่ชอบน้ำไว้ด้านในของโมเลกุล ทำให้เกิดโครงสร้างดังรูปต่อไปนี้นะคะ จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าโมเลกุลของสบู่จะดึงไขมันเข้ามาจับไว้กับส่วนที่ไม่มีขั้ว คือส่วนของไฮโดรคาร์บอน ซึ่งอยู่ด้านในของโมเลกุล และส่วนที่มีขั้วคือส่วนของคาร์บอกซิเลต ที่อยู่ด้านนอกของโมเลกุล และโอบล้อมโมเลกุลของไขมันไว้ จะจับกับน้ำซึ่งมีขั้วเหมือนกันได้ เมื่อเราชำระล้างด้วยน้ำ โมเลกุลของไขมันที่ถูกโอบล้อมด้วยส่วนที่มีขั้วจะจับกับน้ำและหลุดออกไปได้ค่ะ โจทย์ตัวอย่าง การที่สบู่สามารถดึงน้ำมันออกจากเสื้อผ้าได้เพราะเหตุใด หนึ่ง โมเลกุลของน้ำมันมีขนาดเล็ก จึงถูกรอบล้อมด้วยโมเลกุลของน้ำ สอง โมเลกุลของสบู่เข้าไปในโมเลกุลของน้ำมัน ทำให้น้ำมันแตกเป็นหยด สาม โมเลกุลของสบู่หันปลายที่ไม่มีขั้วไปละลายน้ำมัน ส่วนปลายที่มีขั้วอยู่ในน้ำ สี่ โมเลกุลของสบู่ละลายในน้ำมันได้ดี เพื่อนๆคิดว่าตอบข้อไหนกันคะ เฉลยค่ะ ตอบข้อสามนะคะ โมเลกุลของสบู่หันปลายที่ไม่มีขั้วไปละลายน้ำมัน และปลายที่มีขั้วละลายในน้ำ ดังทฤษฎีที่อธิบายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างล่ะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆพยายามอ่านให้เข้าใจ เคมีก็จะไม่ยากอย่างที่น้องๆคิดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ขอลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ